ชุดประกอบ คลาส ดี สวิตชิ่ง ขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกครับ ตัวนี้เป็น คลาส ดี สวิตชิ่ง แปดพัน วัตต์นะครับ ข้างละ สี่พัน วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น สวิตชิ่ง โอ เอส ซี Resonance นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็อธิบายก่อนว่าตัวนี้เป็น สวิตชิ่ง แยกฝั่งนะครับ สวิตชิ่ง สองตัวนะครับ แต่ว่าไปขนาน ดี ซี Output นะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงด้านหลังนะครับ มี Field Output นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพัดลมระบายอากาศด้านหน้านะครับ ก็ตัวนี้จ่ายกำลังได้ข้างละ สี่พัน วัตต์นะครับ สองข้างก็ แปดพัน วัตต์นะครับ ก็มีป้องกันลำโพงด้านหลัง ป้องกันลำโพงจะเป็นตัดแยกอิสระสองฝั่งนะครับ ข้างใครข้างมันนะครับ แล้วก็มี balance input นะครับ balance input บี แอล พี สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ balance input ก็แยกอิสระนะครับ ส่วน คลาส ดี คลาส ดี ก็จะเป็นรุ่น สี่พัน Pro นะครับ G-Tech Power สี่พัน Pro นะครับ เซตนี้เป็น G-Tech Power ทั้งหมดนะครับ ทั้ง Switching ก็ G-Tech Power นะครับ ส่วน balance ก็ G-Tech เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาอธิบายก่อนนะครับว่า คลาส ดี อ่า คลาส ดี ก็จะเป็นรุ่น สี่พัน Pro นะครับ ตัวนี้รองรับ สอง โอห์มมี Protect ในตัวนะครับ มี Protect ป้องกันสายช็อตนะครับ แล้วก็รองรับ สอง โอห์มได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ ก็ประมาณนี้สถานะไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ on นะครับ เนี่ย สีเขียวจะเป็นไฟ on โชว์นะครับ ส่วนสีแดงจะเป็นไฟ protect นะครับ ก็อันนี้ได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ รองรับสองโอห์มขนาดแท่นนะครับ ลงแท่น สอง ยู ขึ้นไปนะครับ สอง รู สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลาส ดี ก็สองข้างก็เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีต่อนะครับ วิธีต่อก็จะมีด้านหน้าก็จะมีตรงนี้ switching ตัวนี้จะเป็นขั้วจากไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ เข้ามี L กับ N เขียนบอกชัดเจนนะครับ ตรงนี้นี่มี L กับ N นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟบวกลบ สิบสอง โวลต์เพื่อที่จะไปจ่ายเลี้ยง วี ยู นะครับ วี ยู หรือไฟวิ่งนะครับ ด้านข้างก็จะมี สิบสอง โวลต์เหมือนกัน ตัวนี้ก็ให้ไปต่อกับพัดลมระบายอากาศนะครับ ข้างนี้ก็มีนะครับ สิบสอง โวลต์เหมือนกันไปต่อระบายอากาศ ด้านหลังก็จะมีไฟย่อย สิบสอง โวลต์เหมือนกัน ข้างใครข้างมันนะครับ ต่อกับพัดลมระบายอากาศแยกนะครับ ส่วนขั้วก็จะมีบวกลบกาวนะครับ กาวก็จะเว้นด้านกลางนะครับ แล้วก็ balance input นะครับ balance input ก็จะมี volume volume ก็ต่อเรียงขาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีเอาเอานี่ก็ไปหาภาคขยายมาเอาก็คือมาเข้าตรงขั้วบอร์ด คลาส ดี ตรง input บวกลบนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงของ balance input นะครับ ก็จะเอาจากไฟหลักของ switching นะครับ ไปต่อเข้าไฟเลี้ยงบวกลบเก้านะครับ ต่อข้างในก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้มันขนานกันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน switching switching ก็ลงแท่น สอง ยู ขึ้นไปนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ แต่ว่าถ้าหันเมนบอร์ดท่านี้ ถ้าหันเมนบอร์ดท่านี้มันก็จะ sink มันก็จะติดมันก็ต้องลงแท่น สอง ยู นะครับ ก็เบื้องต้นให้ให้จัดวางอุปกรณ์ก็ให้วางท่านี้นะครับ การวางอุปกรณ์ท่านี้ก็คือกันสัญญาณรบกวนจาก switching นะครับ ก็คือหันบอร์ด คลาส D หนีนะครับ แล้วก็วางท่านี้เลยนะครับ ก็ต่อบวกลบกาวมาเข้าเมนบอร์ดของ switching แล้วก็ต่อจาก balance input บวกลบมาเข้าขั้ว ด้านหน้าของบอร์ด คลาส D นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อง่ายมากครับ สายไฟแค่ไม่กี่เส้นนะครับ เพราะว่ามันก็แยกข้างไหนข้างมันอยู่แล้วนะครับ ส่วน ขั้วของ สองร้อยยี่สิบ ก็จะเข้ามาจากด้านหลังแท่นนะครับ จากฟิวส์หลังแท่นมาเข้าสวิตช์ก่อน จากสวิตช์ก็จะมาจ่ายให้เมนบอร์ดนะครับ ต่อง่ายมากครับ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจตรงไหนก็ ทักมาสอบถามได้ที่ ไลน์ G-Tech หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้อีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคานะครับ ราคาเซตนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สิบแปด นิ้วได้ สี่ ดอกนะครับ สิบแปด นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ สี่ ดอกนะครับ แรงๆเลยนะครับ ท่านใดอยากได้ก็ทักมาครับ หรือจะเอาพร้อมกล่องก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมกล่องก็บวกเพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับ แท่นพร้อมอุปกรณ์นะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป